ชยันโตโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเท ปทาขิเน